อยากจะสัมภาษณ์นิดนึงครับคุณเป็ดครับเชิญครับ
ครูเป็ดคือป้าป๋าของหนูเลยค่ะ
คือตั้งแต่วันที่ครูไปทำร้ายน้อง Ploysai บอกว่าไม่ให้เข้ารอบอะฮะ
ครูเป็ดดุอะไรนะครูเป็ดดุ Ploysai น้ำตาร่วง <laughs> ก่อนเข้าบ้าน
เห็นตอนจำได้ไหมย้อนไปถึงตอนที่เฉลย Ploysai อ่ะ
เซอร์ไพรส์เข้าบ้าน
คือตอนแรก ผมเล่าเบื้องหลังให้ฟัง จริงๆแล้วเนี่ยเขาแค่จะแบบว่ามาแล้วก็ให้ผมซักถามว่าPloysai ยังมีจุดบกพร่องตรงนั้นตรงนี้เนี่ยแก้ได้ไหม สคริปต์จริงเป็นแค่นั้น ผมบอกไม่เอาไม่โหด
ค่ะ แต่ครูเป็ดเติมหมดเลย
ผมเลยบอกว่าเฮ้ยทำเป็นว่านัดผิดคนมาดีกว่าวะ
ร้องไห้
ร้องไห้ไหม
ร้องไห้ไม่เหลือ
ร้องไห้เลย ฮะ ไม่ดีเหรอ
ป้าป๋า
เหนื่อยไหมโฟกัสเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหม เหนื่อยกว่าตอนเตะบอลไหม
อ๋อ เตะบอล อันนี้คือเตะต่อหรือเปล่า
ครูเป็ดครับ
ครับ
อย่าพูดถึงตอนเตะบอลเลยครับตอนนั้นน่ะไม่ใช่เหนื่อยครับมันแทบลากเลือดเลยครับผม
เดี๋ยวใครไปดูโฟกัสเตะบอลมั้ง
อายเขาไหมล่ะ
ไม่แต่ถือว่าเขาใช้ได้นะเป็นคนที่เตะเก่งที่สุดในโลก
ใช้ได้ใช้ไปเก็บลูกบอลใช่ไหมครู
ใช่ ประมาณนั้น
อะไรนะครับลูกโทษที่ไม่เข้าลูกโทษยิงเข้าได้เท่าไหร่นะ 5,000 ถ้ายิงไม่เข้าได้ 20,000
มาเร็วยิงไม่เข้า
ไม่ใช่ขอบคุณครูเป็ดมากครับที่ชวนไปออกกำลังกายแล้วก็มาวันนี้เนี่ยขอบคุณมากครับ
ครับครับ ครับขอบคุณครับ
นะน่ารักมากครับผมยังเก่งอยู่เลยเจอครูเนี่ยเพราะว่ากลัวครูเป็ดมาคอมเมนต์ ครูบอก
ใช่ครูเป็ดคอมเมนต์ไหมคะ
นะครับก็ช่วงนี้เดินทางเข้ามาถึงช่วงสุดท้ายและท้ายสุดแล้วนะครับมันเห็นไหมล่ะ
อ้าวจะหมดเวลาแล้วเหรอ
บอกแล้วไงว่าช่วงเต้นลุกให้เต้นก็ไม่เต้นกัน หมดแล้วเนี่ยกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้วเนี่ยเพลงสุดท้ายแล้ว
อะไรนะเต้นใหม่ไม่ได้แล้วเขาไม่ให้แล้วเขาให้กลับบ้านแล้ว
นี่เลยเวลาแล้วด้วย เอาอีกเหรอคะ เอาอีกก็จัดอีกสักเพลงไหม
ครับผม เราขอจบแบบ happy ได้ปะ
ขอซึ้งๆดีกว่า
โอเค ขอให้ทุกคนช่วยกันร้องเพลงนี้นะผมเชื่อว่าทุกคนร้องได้นะครับผมเป็นความทรงจำระหว่างพวกเราทุกคนนะครับ มา
ขอมอบให้กับทุกคนค่ะ ฟ้ายังมีตา ที่ฟ้านำเธอมาร่วมทาง กับฉัน ท่ามกลางคืนวัน ที่เหนื่อยล้ากายใจ ให้ยังพอมีแรงสู้ไป
ถึงโลกก็รู้ว่าฉันยังมีมือของเธอถึงฉันนั้นพลั้งหรือพลาดอะไรไปอย่างน้อยยังมีเธอเป็นเหมือนเส้นชัย และทุกๆครั้งที่เสียอะไรไปเท่าไรก็คิดทุกครั้งว่าได้อะไรมาและเพราะว่าฉันโชคดีสักเพียงใด ที่พบเธอ
อย่างนี้
นานนานนะเธอ จากวันไหนฟ้าคงจะผิดหวัง อยู่ตรงนี้หัวใจจะฝากฝัง ใจให้เธอนั้นอย่าไปไหนอย่าไปไหนอย่าไปไหน โอ้ เมื่อฉันลืมตา และพบว่าได้มองเห็นเธออยู่กับฉัน หนทางจะไกล สุดขอบฟ้าไม่หวั่น ได้รางวัลเป็นเธอมาแล้ว
ฉันก็รู้ฉันยังมีมือของเธอถึงฉันนั้นพลั้งหรือพลาดอะไรไปอย่างน้อยยังมีเธอเป็นเหมือนเส้นชัย ก็คิดทุกครั้งที่เสียอะไรไปเท่าไหร่ก็คิดทุกครั้งว่าได้อะไรมาและพบว่าฉันโชคดีสักเพียงใด ที่พบเธอ อยู่กันอย่างนี้
นะพร้อมกันเลยนะมาโบกมือแสดงความรักนะแล้วก็ร้องกันมา
จากกันวันไหนฟ้า
คงจะผิดหวัง อยู่ตรงนี้หัวใจจะฝากฝัง ใส่มือเธอ นั้นอย่าไปไหนอย่าไปไหน
อย่าไปไหน คือความตั้งใจ ที่เป็นของฟ้า อย่างนี้นานนานนะเธอ จากวันไหนฟ้าคงจะผิดหวังอยู่ตรงนี้หัวใจจะฝากฝัน ใส่มือเธอ นะ อย่าไปไหน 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 ค่ะก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนนะคะที่อยู่ด้วยกันจนถึงทุกวันนี้
ขอบคุณมากๆนะครับผมที่รักพวกเราตั้งแต่พวกเราเข้าบ้านที่เอ็นดูพวกเรานะแล้วก็ติดตามให้กำลังใจพวกเราตลอดมานะครับ
ค่ะก็หวังว่าขอให้ทุกคนได้อยู่กับพวกเราไปนานๆเนาะ
ครับผมอย่าลืมนะอย่าเปลี่ยนไปนะ
อย่าเปลี่ยนไปนะคะ
นะฮะนะครับขอบคุณทุกคนมากแล้วก็ขอบคุณ คุณแม่นะที่จัดงานแล้วก็ขอบคุณร้านทวิงเกิลที่เราได้มีโอกาสมาเล่นที่นี่แล้วก็ขอบคุณทรูแพนเซียด้วยนะฮะ
ค่ะขอขอบคุณครูแฟนเชียแล้วก็ขอขอบคุณคุณครูที่มาค่ะครูเป็ดครูเอกแล้วก็ครูก้อยนะคะ
ครับผม ครับผมพี่เนมด้วยแล้วก็พี่มิ้นท์ซอนยานะครับผมนักร้องชื่อดังนะฮะที่ให้เกียรติมาร่วมกับเราด้วยนะครับผม
พี่เน แล้วก็ขอบคุณพี่ๆดนตรีด้วยค่ะ
ขอบคุณด้วยครับขอบคุณครับ และที่สำคัญขาดไม่ได้ขอบคุณทุกๆคนที่มาในวันนี้นะครับที่รักพวกเราขอบคุณครับ
ก็มาร้องกันด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
ขอรอบสุดท้ายนะครับ ขอเสียงดังที่สุดในชีวิตได้ไหม อ่ะ อยู่กันอย่าง
นี้ นานนานนะเธอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนจริงๆ จบจริงแล้ว
จบ